เดียเดีย
เดีย เดียดูกล้องพี่ heng มีไฟเปล่านี่ลูกดูกล้องพี่ heng นี่มีไฟไหม มีดูดี
ดูดูยิ้มยิ้มไม่สวยยิ้มไม่สวย
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ตรงกลางดูตรงกลางดูตรงกลางมีไหม
นี่
ชัดอยู่เนาะ
ชัดแต่โฟกัสไม่ตรงนะโฟกัสอยู่ตรงนี้
เมื่อวานมันไปซื้อของรถนำมาสองหมื่น
อะไร
กล้อง
กล้องอะไร
กล้องแสนนะตัวนั้น
กล้องอะไรล่ะ
กล้องของเพื่อนไอ้มือฟางไฟไปซื้อ มันซื้อของผมมันขายจากขาขานั้นไปก็หมื่นแล้วเพราะว่ามันซื้อมาสองพัน แม่ แต่เขายังถือว่าราคาเกือบแสนว่างั้น ไอ้ตรงไอ้ตรงหน้าบ้าน ของของดีมเยอะกว่า
สองสองแสนสอง
แต่ต้องรู้จัก bye bye หน่อย bye bye ก่อน bye bye ก่อนนาเดีย
บ๊ายบายก่อน
นาเดีย
แต่ครับ
เดี๋ยว
เขาว่าถ่ายรูป
เดีย bye bye ก่อนเดีย
รูปข้างใน
เขาถ่ายรูปข้างในเหรอเดี๋ยว